สวัสดีครับผมหลังเกม channel นะครับและสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ สิบเอ็ด ตัวจริงสเปอร์หากเสริมทัพได้ตามเป้า
Yeah!
ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กลายเป็นหนึ่งทีมที่น่าจับตาดูเป็นอย่างมากหลังจากได้ยอดโค้ชชาวอิตาลีนะครับอย่างอันโตนิโอ คอนเต้มากุมบังเหียนเพราะคอนเต้เป็นกุนซือที่สามารถยกระดับทีมได้หากผู้บริหารสโมสรพร้อมที่จะตามใจเขาและนี่คือไลน์อัพของสเปอร์นะครับหากได้สามแข้งดังจากเวทีกันโชซีรีอามาเสริมทัพทั้งดูซานวลาโฮวิชจากฟิออเรนติน่าฟองเคสซีเย่จากเอซีมิลานและสเตฟานเดอร์ฟายของอินเตอร์มิลานเริ่มต้นที่ระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยที่แฮร์รี่เคนยังอยู่ในทีมแม้จะต้องแข่งขันแย่งชิงตัวกับหลายสโมสรนะครับแต่ก็ใช่ว่าสเปอร์จะไม่มีโอกาสได้ตัววลาโฮวิชโดยฟิออเรนติน่าตั้งค่าตัวไว้ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถ้าได้มาจริงๆนะครับแฮร์รี่เคนก็จะเล่นง่ายมากขึ้นและอาจจะยืนต่ำลงมาหน่อยนะครับในตำแหน่งเบอร์สิบเพื่อให้วลาโฮวิชกับซอนเฮงมินอยู่ข้างหน้าเพราะแฮร์รี่เคนสามารถสร้างโอกาสจบสกอร์ให้เพื่อนได้อยู่แล้วส่วนแดนกลางฟองเกสซิเย่ถือเป็นผู้เล่นที่คอนเต้ชื่นชอบมานานและสเปอร์ก็มีโอกาสที่จะดึงมาร่วมงานแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้เพราะดูแล้วว่าดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์ไม่น่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดงดำซึ่งตรงนี้นะครับคอนเต้สามารถใช้เกสซิเย่เป็นแกนหลักในแดนกลางได้เลยและสามารถจับคู่กับโอลิเวอร์สคิปตองกีเอ็นดอมเบเล่ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กหรือใครก็ได้ส่วนวิงแบ็กฝั่งซ้ายและขวานะครับตัวเลือกแรกๆตอนนี้คงจะเป็นเซคิโอเรกิลอนและเอเมอร์สันโฮเยอร์ขณะที่แนวรับเดอะฟายเป็นชื่อที่ถูกโยงกับคอนเต้มากที่สุดเพราะคอนเต้ใช้เดอะฟายนะครับเป็นตัวหลักที่อินเตอร์มิลานดังนั้นหลังบ้านของไก่เดือยทองจะดูแข็งแกร่งไม่น้อยเลยหากได้เดอะฟายมาอยู่ในแผงหลังสามคนร่วมกับเอริกไดเออร์และคริสเตียนโรเมโรส่วนฮูโกโยริสนะครับผู้รักษาประตูกัปตันทีมคนเก่งแม้กำลังจะหมดสัญญากับสเปอร์หลังจบซีซั่นนี้แต่ดูแล้วว่าเจ้าตัวน่าจะเลือกต่อสัญญาออกไปอีกต่อไปนะครับระบบ สาม ห้า สอง ในกรณีที่ไม่มีแฮร์รี่เคนอนาคตของเคนนะครับยังคงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ดังนั้นยามที่สเปอร์ไม่มีเคนคอนเต้อาจจะเลือกใช้งานเดเล่อัลลี่หรือโจวานนี่โลเซลโซเป็นจอมทัพคอยทำเกมอยู่ข้างหลังซอนเฮงมินกับวลาโฮวิชที่ยืนเป็นคู่กองหน้า ซึ่งระบบหน้าคู่เป็นสิ่งที่คอนเต้ถนัดอยู่แล้ว เหมือนที่เคยปั้นโรเมลู ลูกากู กับเลาตาโร มาร์ติเนส ยิงถล่มทลายที่อินเตอร์ ถ้าหากเป็นระบบนี้นะครับ คอนเต้คงจะเลือกใช้มิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับได้แกร่งๆ อย่างเอ็นดอมเบเล่จับคู่กับเกสซิเย่ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับ ก็คงไม่ต่างกับชุดแรก โดยเฉพาะในแดนหลังที่มีเดอะ ฟรายเป็นตัวหลักแน่นอน หากเจ้าตัวได้ย้ายมาร่วมทีมจริงๆ หลังจบซีซั่นนี้ ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่รับชมคลิปของเราจนจบ ถ้าหากชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ